นี่ไส้กรอกของเราก็ผ่านไป1วันแล้วนะคะ เราก็จะมาทอดกันเลยค่ะ เราใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เรามาใส่กันเลยค่ะ นี่เราทอดไก่ไปเมื่อกี้นี้ก็ใส่ไปเลยไม่เป็นไร ทอดแค่นี้ก่อนนะคะ เปิด180นะคะ เราตั้งเวลาสัก20นาทีก่อน ตั้งเวลาสัก20นาทีก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ผ่านไป10นาทีแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะ โอ้ เห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไส้กรอกที่เราทำเมื่อวานนี้นะคะ เราก็มาทานกับผักพริกกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เราใช้หม้อทอดนะคะ เขาก็เลยจะแตกหน่อยๆเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ไส้กรอกของเรา เราทำเมื่อวานนี้นะคะ อันนี้เราก็ใส่หม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ เขาจะแตกหน่อยนะคะ เพราะเขาเป็นไส้เทียมไม่ใช่ไส้แท้ค่ะ น่าทานไหมคะ รสชาติได้เลยค่ะ อร่อยเลยค่ะ วันนี้วันที่2นะคะ ก็จะไม่ค่อยเปรี้ยวมาก พรุ่งนี้เขาจะเปรี้ยวหน่อย แต่เราใส่กล่องแช่ตู้เย็นไว้แล้วค่ะ โอเคค่ะ มาทำให้ดูแค่นี้แหละค่ะ ไส้กรอกเนื้อโคขุน สวัสดีค่ะ